สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่างใหม่จากปุ๊ซาวด์ซิสเต็มนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับปัญหาหลักๆของการใช้งานตู้มอนิเตอร์นะครับบนเวทีนะครับว่าเรื่องแหลม fade นะครับเรื่อง low fade นะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่ามัน fade ยังไงนะครับวิธีการตั้งต้องตั้งแบบไหนนะครับตั้งผิดชีวิตเปลี่ยนโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เจ้าตู้มอนิเตอร์นะครับ15 นิ้วของเรานะครับ ADM 15P นะครับ จะพามาสาธิตวิธีการตั้งตู้ลำโพงมอนิเตอร์บนเวทีนะครับซึ่งนะครับตู้ลำโพงของผมนะครับจะมี2แบบนะครับคำว่า2แบบก็คือจะมีตู้ฝั่งซ้ายและตู้ฝั่งขวานะครับที่ท่านเห็นตอนนี้จะเป็นตู้ฝั่งขวานะครับคือแหลมจะอยู่ด้านขวามือนะครับตัวนี้แหลมจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าวิธีการตั้งนะครับส่วนมากตู้ที่ใช้กันอยู่จะใช้ low ฝั่งหนึ่ง high ฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งต่อกันไปซึ่งจะเกิดปัญหานะครับว่าแหลมมัน fade นะครับรู้ได้ยังไงว่าแหลมมัน fade เดี๋ยวผมจะใช้นะครับไมค์นะครับในการนะครับจำลองว่าเป็นหูคนนะครับใช้กราฟวัดจะได้อธิบายได้ถูกนะครับส่วน ตัวอย่างแรกนะครับผมจะพามาชมนะครับเดี๋ยวให้อมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ดอก low นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตู้ซ้ายและตู้ขวานะครับดอก low นะครับอยู่ด้านกลางนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าตู้นะครับดอก low ชิดกันเป็นยังไงนะครับแล้วนะครับให้เอานะครับดอก high มาต่อดอก low นะครับนี่ดอก high นะครับ high ฝั่งนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น low ฝั่งนี้นะครับผมจะเอามาต่อกันนะครับอ่ะมาดูตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับผมจะเอา low นะครับ low ชน low นะครับ เปิดสัญญาณนะครับผม นี่คือภาพ low ชน low นะครับ จะได้ประมาณนี้โอมเข้าดูใกล้ๆครับ โอเคตัวนี้คือ low ชน low ผมจะทำการ save ไว้ก่อนนะครับ ดูไว้นะครับเดี๋ยวให้ช่างธงเปลี่ยนนะครับโอมถ่ายไว้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ จำภาพนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสลับตัวตู้นะครับให้ดูว่ากราฟตอนนี้นะครับเราเอา low ชน low นะครับคือการตั้งที่ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้ช่างโอมมาดูที่ตัวตู้นะครับ ตอนนี้นะครับผมทำการสลับตู้นะครับใบนี้กับใบนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะเอาตู้นะครับที่เป็นฝั่งเดียวกันนะครับนั่นก็คือ high นะครับด้านซ้ายนะครับ 2ตัวนี้คือ high นะครับนี่คือ low นะครับทำการนะครับเอามาต่อกันระหว่าง low กับ high นะครับแล้วมาดูตัวกราฟนะครับว่าจะต่างกับตัวเดิมยังไงนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมจะปล่อยสัญญาณนะครับตอนนี้เราต่อนะครับเอาตู้นะครับฝั่ง low และ high มาต่อกันนะครับดู กราฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ save ไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับ ความถี่นะครับ ของตัว สีเขียวด้านบนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเอาเป็น ออกแดงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวสีแดงนะครับ เป็นสีนะครับที่เราได้ทำการนะครับเอาดอก low และดอก high มาต่อตู้กันนะครับซึ่งนะครับดูจากภาพนะครับความถี่นะครับมันจะไม่ราบเรียบนะครับซึ่งเกิดปัญหาเรื่องที่ว่า phase shift นะครับ ทำให้นะครับเสียงแหลมนะครับทำงานได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะย่านแหลมเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า มันมีความถี่นะครับที่ไม่สมบูรณ์นะครับต่างจากนะครับ ตัวสีเขียวนะครับที่นะครับ เราได้เอาดอก low นะครับมาชนกันนะครับเดี๋ยวเราจะต่อนะครับเอา high มาชน high ให้ดูนะครับโอเคนะครับหลังจากนะครับที่เราได้ทำการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเอา low นะครับมาชน low นะครับความถี่ที่ได้ก็จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำการเอา high นะครับมาต่อกับ low ความถี่ย่านแหลมก็จะมีการ phase shift นะครับซึ่งทำให้ความถี่ไม่ราบเรียบนะครับแล้วก็นะครับเราจะทดสอบ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับที่เราอยากได้นะครับย่านแหลมเพิ่มก็นะครับให้นำนะครับ high 2ฝั่งนะครับมาชนกันนะครับเสน่ห์ของตู้มอนิเตอร์ที่มีซ้ายขวาเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟนะครับ ช่างโอมพามาดูครับ ผมจะทำการนะครับเปิดนะครับ ความถี่นะครับให้ดูนะครับ แล้วก็ทำการ save นะครับ ปิดนะครับ มาดูนะครับ ความถี่ย่าน low นะครับซึ่งก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ย่าน high ต่างแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับ ความถี่มาเหมือนกันนะครับแต่เวลานะครับเอา high มาชน high นะครับเส้นสีม่วงนะครับผมจิ้มให้ดู นะครับ มันจะได้ความถี่ย่านแหลมนะครับที่สูงขึ้นนะครับในกรณีนะครับที่พี่ๆนะครับ อยากได้ตู้มอนิเตอร์เสียงแหลมชัดๆนะครับสำหรับมือกีตาร์นะครับสำหรับนักร้องนะครับก็ทำวิธีนี้ได้นะครับส่วนพี่ๆที่อยากได้นะครับ เสียง low เยอะๆนะครับก็ใช้วิธีการนะครับเอาด้าน low มาชนกันนะครับส่วนตัวที่มีปัญหาก็คือนะครับที่พี่ๆเจอกันนะครับ ความถี่ย่านกลางนะครับเริ่มจะตกนะครับสีส้มนะครับเริ่มตกเริ่มตกนะครับ high ก็เริ่มเพี้ยนนะครับซึ่งความถี่นะครับไม่ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูทั้ง3เส้นนะครับ ความถี่ที่ มันราบเรียบนะครับ ด้าน low ก็พอได้นะครับ สีม่วงนะครับ ดีมากนะครับ สีเขียวโอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ เหมือนกันนะครับ ขึ้นลงตามความถี่เหมือนกันนะครับสำหรับตำแหน่งในการวางนะครับ ที่มันจะต่างออกไปก็คือเส้นตัวสีส้มนะครับ ซึ่งจะเกิด phase shift เยอะมากนะครับ ความถี่ไม่ต่อเนื่องนะครับทำให้นะครับการทำงานนะครับใน เวทีของเรานะครับ ยากมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พละกำลังในการใช้งานแล้วก็เรื่องของไมค์หอนนะครับ หรือว่า feedback นะครับให้ดูเฉพาะเส้นสีส้มนะครับ สีส้มจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ความถี่จะแบบ มามาหายหายมามาหายหายนะครับ เนื่องจากนะครับเราเอาดอก low และ high มาต่อกันนะครับ ซึ่งเป็นความถี่ที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ ต่างจากนะครับเส้นสีม่วงนะครับที่ราบเรียบนะครับทำงานได้ดีนะครับ และเส้นสีเขียวนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ดูเส้นสีเขียวนะครับ ทำงานราบเรียบส่วนตรงนี้ก็มีลดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำการวัดนะครับใต้อาคารนะครับโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมนะครับ เทคนิคการวางมอนิเตอร์ที่ถูกต้องนะครับ ในรูปแบบของผมเองนะครับ ซึ่งนะครับมันจะมีเรื่องของความถี่นะครับ แล้วก็เรื่อง phase เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจตู้ลำโพงมอนิเตอร์ที่มีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็ติดต่อในช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0826694616 นะครับ ส่วนวันนี้ผมช่างใหม่จากปุ๊ ซาวด์ซิสเต็มก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ